เต็มกระดานสวยๆคูณ2คาร์บอยคูณ4และเจคูณ8นี่ต้องแบบนี้ นี่ครับ เฮ้ยคาร์บอยไหมคาร์บอยไหมคาร์บอยคูณ8สุดยอด คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่ที่ Y Bounty Showdown หรือเกมคาร์บอยของเรานั่นเอง ไปครับไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่ะ วันนี้เข้ามาที่งบ 500 นะครับ แม่ ไปครับ bet 20อ้าว bet 20อยู่แล้วไป bet 20ไป 10 ไม้แรก ไปเล่า คิว ปั๊บปืน เหล้า คิว เหล้า ไป โอ้โหเว้ย ม่วง A คูณ4ปึ๊บแม่ จัดไปอีก 10 ไม้ ไม่เทอร์โบ ลองครับ เราลองหลายๆสูตรที่เรารู้มาที่เรา ไป scatter ก็เงียบเลยวันนี้ เอาแล้ว ไม้สุดท้าย อย่างนี้ไม่มีอะไรมาก เพิ่ม bet ไปเลย จัด auto ให้มันไป ไป เพิ่ม bet ลุ้นครับ เรียกว่าสายเสี่ยงไปดิคูณ8สุดยอด แม่ เนี่ยครับ มี2แบบ ถ้าเกิดเราลองแบบว่าเทอร์โบแล้วไม่มา กดแบบไม่เทอร์โบแล้วไม่มา ก็ลองเพิ่ม bet ไปสักเท่าตัวหนึ่ง ไป 900ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเราซื้อ scatter เอาเองเลย มีหมวกไปคูณ2คาร์บอยคูณ4เหล้าคูณ8แล้วหมวกคูณ16สวย 1,600 ไป ไปต่อ คูณ2โอ้โห scatter เงียบมากวันนี้ ไป คูณ4แล้วเหล้าคูณ8 1,600ไปต่อ หมายสุดท้าย ลองซื้อ scatter เองเลย ลองดูครับ มันจะเล่นลิ้นกับเราหรือเปล่าเราไปดูกัน10ไม้นี้ ไม้แรกไม่มาไม้ที่2ยังเงียบอยู่ เหล้ามาคูณ8เอาแล้วไง scatter วันนี้ก็ไม่มา สงสัยต้องอัด bet แบบนี้เจอแบบนี้ต้องอัด bet ไป สงสัยต้องอัด bet จริงๆด้วย อัด bet แล้วมันฟุกเข้าอย่างนี้ไป scatter ไม่มาขาดทุนครับ อัด bet ไป50 30เหมือนเดิม อุ้ยเข้าหน่อยลูกไม่เข้าเจ็บหนัก ฮึบ ฮึบ คาวบอย ปืนแล้วหมวกไหมหมวกคูณ8เนี่ยครับ เราหวังให้มัน combo กลางทาง ไป combo ต่อไหม2หมวกคูณ4 2,400แล้วหมวกคูณ8เก็บทีละ 2,000 2,000 ไป ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเริ่มไหลเริ่มไหล ฝ่าจะมาแล้วมาแบบไม่คอมโบด้วย ปึ๊บปืน หมวก เจ ไม่มีต่อ โหยมา2ตัว สงสัยไม่ใช่เรื่องไปเบ็ด60มันต้องมี bet ที่ใช่สิวะ คูณ8 เคคูณ16 scatter ลงมาแล้วเล่าด้วย น่าเสียดาย ไปไป ไปลูก เต็มกระดานสวยๆคูณ2คาร์บอยคูณ4และเจคูณ8นี่ต้องแบบนี้ นี่ครับ ไป ปึ๊บ อัพ ไหล ไปไป โอ้ โอ้ หมวกต่อไปคูณ2สวย 3,200 แล้วหมวกอีกคูณ4มาหรือเปล่า scatter ไม่มา ไป ปึ๊บ ปึ๊บ มีให้ลุ้นอีกไหมมีให้ตื่นเต้นอีกไหมมีไหมมี ไหม เฮ้ยคาร์บอยไหมคาร์บอยไหมคาร์บอยคูณ8สุดยอด ไปไป ปึ๊บ bet 60 10ไม้แล้วเราก็พอดีกว่า วันนี้เขาเรียกว่า ทรงไม่สวยทรงหน้าไม่ค่อยสวยวันนี้ ปึ๊บ คูณ4ไป ปึ๊บคิว มัว เคคูณ2ไม่มีอะไรผมก็ขออนุญาตไปถอนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ